ฮอปชาเฟ่เท่แค่ 20 บาท งานนี้เป็นงานเดินระบบท่อน้ำดีน้ำทิ้งของซุ้มชาไข่มุก งานนี้อยู่ในเขตของบางเลนครับพอผมไปถึงณที่ตั้งของตัวซุ้มนะครับผมก็ได้คุยรายละเอียดกับลูกค้านะครับว่าอยากได้ลักษณะงานแบบไหน หลังจากคุยรายละเอียดกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับก็ได้ทำการคำนวณนะครับในส่วนของอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับสำหรับหน้างานนี้ โดยงานนี้นะครับเราจะเดินเป็นทั้งหมด 4 ท่อนะครับโดยจะมีท่อน้ำทิ้ง ท่อน้ำดี และก็ท่อน้ำทิ้งของแอร์และก็ท่อน้ำทิ้งถังน้ำแข็งที่อยู่ภายในซุ้ม โดยการออกแบบของผมครับผมก็จะพยายามออกแบบให้ใช้งานง่ายๆ service ง่ายๆ และมองมาก็ดูสวยด้วยครับทุกจุดก็เหมือนเดิมครับก็คือพยายามใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะจุดที่เราใช้งานเป็นประจำครับจะต้องแข็งแรงด้วยครับและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับก็คือในส่วนของการ maintenance หรือการ service ตามหลัง จะต้องให้มันทำได้ง่ายๆเช่นกัน ซึ่งผมคำนึงถึงว่าในกรณีถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้เข้าไปทำงานให้ลูกค้านะครับแต่ว่าเป็นช่างท่านอื่นที่เข้าไปเนี่ยช่างท่านอื่นที่ต่องานจากผมเนี่ยก็จะทำได้ง่ายครับหลังการติดตั้งครับก็ได้ทำการเซตระบบให้ลูกค้านะครับแล้วก็ส่งมอบงานให้ลูกค้านะครับเพียงแค่นี้นะครับลูกค้าก็สามารถใช้น้ำดีและน้ำทิ้งของซุ้มชาได้แล้วครับหากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถโทรมาสอบถามหรือ inbox เข้ามาคุยกันได้ครับ